สวัสดี FC ท่านผู้ชมที่น่ารักของผมทุกๆคน วันนี้มนุษย์เลียบโลกจะพาทุกท่านไปเลาะเช่นเคย ซึ่งสถานที่ที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้ คือศาลหลักเมืองอุบลราชธานี เอาจริงๆแล้วที่นี่ไม่ใช่เป้าหมายที่ผมจะพาไปในวันนี้หรอกนะ ผมแค่มาตั้งหลักและเสริมขวัญกำลังใจ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองให้การเดินทางปลอดภัยไร้ซึ่งอุปสรรค สถานที่ที่ผมจะพาไปวันนี้ แน่นอนละบางคนอาจรู้จัก แต่สำหรับบางคนแล้วคงเกิดคำถามชวนฉงนขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ย กลางเมืองใหญ่ขนาดนี้ มันมีสถานที่แบบนี้อยู่ด้วยหรือ ซึ่งสถานที่ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่มันก็คือหลุมฝังศพมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์หลายพันปี ที่ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองอุบล ภายใต้ชื่อแหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลือง หรือถ้าจะพูดอย่างง่ายๆ มันก็คือสุสานหรือป่าช้าสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั่นแหละ ปัจจุบันก็ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดบ้านก้านเหลืองตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานี แหล่งโบราณคดีบ้านก้านเหลืองถูกค้นพบด้วยความบังเอิญเมื่อปี 2533 จากการปรับพื้นที่เพื่อทำหมู่บ้านเคหะ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบก็ขุดเจอมาบ้างก่อนหน้านี้แล้วล่ะ ชาวบ้านไม่รู้ว่าจะเอาไปทำไมก็ของคนตายแหม ขืนเอาไปแล้วตกกลางค่ำกลางคืนมาเจ้าของเขามาทวงเอาของกูคืนมา เอาของกูคืนมาว้ายชาวบ้านก็เลยไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าใดนัก ซึ่งมันต่างกันกับการค้นพบในปี 2533 เพราะว่ามันมีการขุดค้นพบโบราณวัตถุเป็นจำนวนมาก มากจนเจ้าของโครงการเคหะ แจ้งให้กรมศิลปากรมาตรวจพิสูจน์ ผลจากการตรวจสอบทำให้รู้ว่าที่นี่มีการอยู่อาศัยของมนุษย์มาอย่างยาวนานถึง 2,500 ปีเลยทีเดียวให้ตายเถอะพระผู้เป็นเจ้า
Oh my God.
โบราณวัตถุที่ถูกค้นพบในคราวนั้นก็ถูกนำมาจัดแสดงภายในอาคารพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ หากดูเผินๆมันก็เป็นเพียงแค่โบราณวัตถุที่มีอายุเก่าแก่บลาบลาบลาไปเท่านั้น แต่ถ้าพิจารณาดูดีๆ เราจะเห็นถึงลำดับพัฒนาการการตั้งถิ่นฐานของผู้คนหลายชั่วโคตรนับตั้งแต่ระยะแรกเมื่อประมาณ 2,500 ปี เป็นช่วงเวลาที่ถูกเรียกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายหรือยุคโลหะ หลักฐานสำคัญที่ปรากฏก็มีเครื่องมือจำพวกโลหะต่างๆ ทั้งที่ทำจากสำริดและเหล็ก โลหะสำริดเกิดจากอะไร โลหะสำริดเกิดจากการเอา ทองแดงแล้วก็ดีบุกมาหลอมรวมกันนะครับ แล้วก็จะได้ โลหะชนิดหนึ่งขึ้นมา ซึ่งมันก็มีความเงาวาวเหมือนกับสีทองนั่นคือทองสำริดนั่นเอง ส่วนด้านล่างถัดจากเครื่องสำริดนะครับ คาดว่าน่าจะเป็น เครื่องไม้เครื่องมือโลหะเนาะพอดูจากสภาพเนี่ยมันไม่เหมือนสำริดเนี่ยไอ้พวกชิ้นพวกนี้นะดูนิ้วผมนะครับเนี่ย น่าจะเป็นเครื่องมือเหล็กนะครับ เพราะว่าถ้าสำริดเนี่ยมันจะสังเกตได้จากเนี่ยสนิมเขียว ที่มันเกาะอยู่นะครับถ้ามันถูกฝังไว้ในดินหรือตากไว้ตามอากาศนะแต่ถ้า โลหะเหล็กเนี่ย ถ้าตากไว้ในอากาศเนี่ยสนิมมันจะกินแล้วมันจะมีสภาพที่เป็นแบบนี้แหละ นะครับซึ่งไอ้หลักฐานตัวนี้นะมันสะท้อนได้เป็นอย่างดีว่าที่นี่นะยังมีลำดับพัฒนาการ ต่อเนื่องมาเข้าสู่สมัยเหล็กด้วยแล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ สิ่งของทั้งหมดทั้งมวลที่ถูกค้นพบมันเป็นข้าวของที่คนในสมัยนั้นเขาเตรียมอุทิศให้กับคนตาย ก็จะประมาณว่าคนรักของฉันตายไปปรโลกแล้วสิไปอยู่จังไดนอเอาสั่นเถอะก็ถมเข้าของไปให้พร้อมกับคนตายเลยซะคล้ายๆกับการทำบุญอุทิศให้กับคนตายในปัจจุบันนี้แหละ ส่วนรูปแบบการฝังศพของผู้คนเมื่อประมาณ 1,500 ถึง 2,500 ปีที่แล้ว ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะใช้วิธีการฝังศพคนตาย2ครั้ง ประมาณว่าพอคนตายเป็นผีแล้วใช่ไหมคนในสมัยนั้นก็จะขุดหลุมฝังครั้งแรกให้เปื่อยเหลือแต่กระดูกก่อน พอครบกำหนดก็จะขุดเอากระดูกขึ้นมาแล้วก็ปั้นหม้อจะขนาดใหญ่ขนาดเล็กหรือขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่สถานะของคนตายปั้นหม้อไหเสร็จแล้วก็จะเอาไปใส่กระดูกหรือบรรจุกระดูกแล้วก็ฝังเป็นครั้งที่สองพร้อมกับข้าวของที่จะเตรียมไว้สำหรับอุทิศให้กับคนตายไม่ว่าจะเป็นภาชนะดินเผาหม้อไหจอบเสียมเครื่องประดับเป็นต้น กระทั่งเข้าสู่ระยะที่สองเป็นช่วงเวลาที่ชุมชนโบราณในอาณาบริเวณแถบนี้เริ่มเปลี่ยนผ่านเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ปรากฏหลักฐานร่วมสมัยอยู่หลายชิ้นอาทิเครื่องปั้นดินเผาแบบวัฒนธรรมเมืองพระนคร อาจจะมาจากแหล่งผลิตที่พนมเกรนหรือไม่ก็แหล่งผลิตที่อำเภอบ้านกรวดก็ได้อันนี้ก็ได้แต่เวิร์บทูเดา อย่างไรก็ตามพอย่างเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ดูเหมือนว่าชุมชนแห่งนี้จะถูกทอดทิ้งไปอาจจะเป็นเพราะภัยสงครามหรือโรคระบาดก็ไม่อาจสามารถโดยสรุปได้ หลายศตวรรษต่อมาก็มีผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานขยับขยายชุมชนซ้อนทับอีกทีจนกระทั่งถึงปัจจุบันจนมีลักษณะเป็นเนินขนาดใหญ่มีอาณาเขตบริเวณ100ไร่ แม้เราจะไม่รู้เรื่องราวอะไรมากมายเกี่ยวกับผู้คนในชุมชนแห่งนี้เมื่อ 2,500 ปีที่แล้ว แต่หลักฐานทางโบราณคดีที่ปรากฏก็ยืนยันถึงความสำคัญของชุมชนโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์บนพื้นที่ลุ่มน้ำมูลตอนปลายและไม่แน่นะผู้คนที่ไปขีดเขียนวาดภาพสีแดงที่ผาแต้มส่วนหนึ่งอาจจะเป็นผู้คนจากชุมชนแห่งนี้ก็เป็นได้ สำหรับ EP นี้ ผมก็ขอพาเลาะเพียงเท่านี้ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ